หนาวอ่ะ
หนาวอ่ะ ใส่เสื้อหนาๆอ๋อไม่ได้อีก
ใช่ค่ะ
น้องเอมไม่หวีผมบ้างเหรอลูก
หวีแล้วเนี่ย
ทำไมมันฟูอย่างนั้นล่ะ
ปกติทุกเอ็มต้องแบบใช้เครื่องไอ้เนี่ยค่ะม้วนอะแต่ว่าอยู่ที่นี่เอ็มไม่ได้ม้วนเลยขี้เกียจ หนาวมากเลย
สวัสดีค่ะ จะเป็นไรคะเอาหน้ากากมาด้วย
เจ็บคอ กลัวน้องๆติด
เตยเข้ามาเพลงธีมเพราะว่าเมื่อวานเห็นว่ามันหนักมากใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เมื่อวานเห็นว่ามันหนักมากใช่ไหมคะครูเตยก็เลยมาเพลงธีม
ยังไงหนักไงอ่ะ
เมื่อวานซ้อมแล้วดูดูแบบอาการหนัก
อ๋อไม่ใช่โอเคสวัสดีครับ เมื่อกี้ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาเลย
มันลืมมือมันลืมไม้
เอาซ้อมดิซ้อมดิ หนึ่งสองสามตื่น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 
จะไปเป็นดาว
ไม่
ไม่ไม่ร้องไม่ร้อง
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อให้ถือไว้
จะไปเป็นดาวเออถ้างั้นผู้คนที่ต้องร้องคือ ร้องที่หลังมีแค่หนูสองคน
เอ็มกับน้ำค่ะ
ก็มันจะมันจะสลับไปเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อ
ชายก่อนหญิงแล้วชาย
โอเคถือไม้ถือไม้ถือไม้
ถ้าอย่างนั้นหนูเอาขึ้นมารอเลยแล้วกันเนาะจะได้เหมือนกันน้องเอ็มเก็บหมวกก่อนนะ เออใช่ขึ้นไว้ตลอดแต่ก็ร้องเฉพาะท่อนของตัวเอง เอาใหม่นะขอโทษขอโทษ ผิดคิวหนึ่ง หนึ่งสองสามตื่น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 จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะไปค่อยคว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
อ๋อ อ่ะกับเพลงสองรอบ ตอนไหนเนาะ
เราสอบอยู่นะนาย จะไปคุยคว้าเอามาดังใจฝัน ไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
โอเค โอเค ทีนี้น้องเอมใส่พลังเข้าไปอีกลูก ดูง่วงเหงาหาวนอนไปนิดนึง
อยากสอบมั่งอยากสอบมั่ง
อยากสอบมั่ง
อ่ะ อีกทีนึงนะเอมคนคนอื่นเตรียมตัวนะครับ
มา
หนึ่งสองสามโอ้ยหนึ่งสองสาม
ให้ดังฝัน จะไปคุยคว้าเอามาดังใจฝัน จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
โอเค น้องเอมผ่าน คนต่อไปใครคะ <laughs>